ขณะนี้คือกำลังเลือกผ้าครามกันนะคะ ผ้าฝ้ายย้อมครามจากสกลนคร
ขอลองขอลอง
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
จะมาไล่สด
ขอลอง
มันเป็นราชการเนี่ยมาไล่สด
เอามาแม่เจ้าญาติผ่าหนู เอามาเจ้ารักเอาของหนู
ตุ้ยมาแม่
นี่แกขโมยของดิฉันไปสองผืน
ได้แล้วอันนี้ไปคุยกับพี่โน้เอาเด้อพี่พร
อันนี้เขามีแล้วลายนี้
ยายโนรีบมาเขาจะเอาหมดก่อน จุ๋มทำไมเอามาน้อย
ให้ไอ้โนกี่
ใช่ใช่พ่อจุ๋ม
จัง
พี่เอา
ของยายว่าบ่มีติ
ก็ของยายว่าละอันนึงเดี๋ยวนะ
หนูชมว่าสวยไม่ใช่อันนี้ภาชนะ อันนี้มีแล้ว
ภาชนะดีดี
จุ๊มเดี๋ยวพี่จะสั่งมาอีก
แกขโมยเอาของเราเอ็มเขาเอาเอาไว้
ได้ได้พี่พร
ไปปวดเอาไปสั่น
เอาไว้หมดแล้ว
เออภาชนะพี่เสียมืดแหม
เอาของเอาของหนูไปแหม่นั่นแหม่นั่นยางวักวักไปเหรอ
ผ้าขามเขาต้องเอาสีขามแจ๊บ
โอ้ยฉันไม่ได้ฉันเหลือ
ฮะ อ๋อ
พี่สามอัน
พี่พรเป็นสาม
โอ้ถุงใช่ไหมอ๋อถุงสามอัน
จานจะบ่ได้ย่านแต่บ่ได้ของเขา
จ่าย กี่บาทคะนี่
สามอันนั้นห้าพี่พรเป็นเป็นเป็นหลายสองผืนใช่ไหมคะ
พี่ตุ๋ยอย่าเพิ่งเอาพี่โนจะไม่ได้พี่โนจะ <laughs> สร้างแล้ว
สาม สร้างแล้ว สร้างแล้ว
ยายโนเจ้าช้าเจ้าไม่ได้แล้วนะ
เอาไม่ไม่
ให้
ไม่ได้ไม่ได้พี่อันนี้ของพี่
ยายโนยาย
ยายโน
โนสั่ง
โน
สั่ง
ไว้
สั่งไอโน
ถ้าอยากได้
ยายโนสั่งเดี๋ยวยายโนไม่ไอเอ็มไอเอ็มกับว้องว้องอยากได้
สั่ง
ไม่มาดูมาชมเฉยๆเออ
ไม่เข้มสีสวยดมคุณเอ็มดมดมหอมคามมาก
อยากได้สีเข้มไง
ฉันสัมผัสได้ถึง
เอาเข้มเข้ม
หอมค่ะ
กลิ่นความเป็นครามเลยค่ะ
หอม
เพราะว่า
กลิ่นแบบ indigo เลย indigo blue
อันนี้เจ็ดครั้งอยู่ด้วย นี่
โอ้เป็นสิบอยู่แล้วค่ะ
หอมมากเออ
indigo มากเลยค่ะ
เป็นสิบค่ะไม่ได้แค่เจ็ดแล้วค่ะ
หอมหอม
นั่นไงเสื้อพี่จุ๋มก็ครามไหม
ข้ามข้าม
ผ้าฝ้ายใช่ไหมคะ
ใช่ป้ายเข็ม
แต่จุ๋มใส่แล้วเหมือนร้อยเก้าเก้าแต่ราคาจริงพันหนึ่งใช่ไหม
โอ้นี่ใส่ พันหาเด้อ
อ๋อโนมาเอาตัวพี่ตุ้ยเอาหมดแล้ว
ป้ายเข็มเด้อ
ยายโนบอกแกรีบมาหน่อย
โอ้ยพี่เคยของพี่โน้ได้นั่นก็ไม่ได้ให้แล้วของพี่โน้
พี่ตุ้ย พี่ตุ้ยอย่าเพิ่ง <laughs> พี่โนจะไม่ได้
พี่โน้เราเหลือก้อน
ยายโนรีบมาเขาจะเอาหมดก่อน
เพราะว่าเราสั่งสิบห้าพื้นมันอ่ะ
ไม่ไม่เลือกหรอกให้พี่โนมาเลือกก่อน
เย่
เดี๋ยวค่อยมาเลือก
เอา
อันเราก็ได้สนใจแต่ว่าซุ้มนี่แย่งกันมา
แย่งกันเบอเรื่องพึ่งเพื่อนแล้ว
ไปดูสนใจแต่พี่เดี๋ยว
โอเค เอาแบบเข้มๆนะคะ
นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ไม่ใช่เอามาเอาของฉันหมดแล้วเห
นี่
หมดแล้ว
รอ
หมดแล้วเขาเอาไปหมดแล้วบอกให้รีบมา นี่เห็นไหมแต่สวยอยู่หรอกนะ
เจ้า
ฮะ
ไม่รู้พี่โนเลือกเอา
หอมมากพี่โนหอมผ้าคามหอมกลิ่นแบบเลิศ
ไม่มันจะมีคามแท้คามปลอมอีกเด้
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่มี
ไม่ออโน
คามเคมี
ปลอมอันนี้ไม่ปลอมอันเนี้ยของแท้ค่ะ
ออโน ถ้าเป็นผ้าขามต้องเอาเข้มๆ
อันนี้
ไม่มันกลิ่นดูกลิ่นก็รู้ว่ามันเป็นของแท้ค่ะ
คือแม่คือแม่บอก
ไม่ไม่เป็นไรเอามาให้พี่กี่ผืน
อันเนี้ยเจ็ดอันเนี้ยห้าแต่ว่าอันเนี้ย
อันนี้ไม่ใช่ผ้าคามนี่
อ่า
สี่
อันนี้ผ้าธรรมดา
อันเนี้ยยอมมี
อันนี้
มีทาง
มีอยู่
สีธรรมชาติ
ย้อม
มีมี
ค่ะ
ประดูย้อม
มี
อันนี้ไม่
ประดู
อันนั้นอะไร
สีธรรมชาติแต่ว่ามี
ประดู
โมแมน
ครามแต่ครามไม่เยอะค่ะ
ขาฝ่ายคือกัน
ใส่ที่กลางค่ะแต่ว่าย้อมย้อมประดู
แต่ว่าแต่ว่าคามนี่คาม
มีความมีประดู
เอาหมด ไม่เลือกหรอกเอาหมด
พี่ดูก่อน
ป้าเอา
<laughs> เอาละ
สองราคาไหน
หมดพะนะ
ไม่
กับเบิ้งพวกพวกนี้พวกกันอยากได้
ช่างช่างอจุ๋มมา
กลัวพี่โน
อจุ๋มเอาแบบเอาแบบเข้มๆแบบนี้
ไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวเขาเอามาให้อีกพี่ตุ๋ยอืม
มาให้พวกพี่ตุ๋ยหน่อยนะพวกเอ๋ก็อยากได้
พี่โนนับก่อน
อืม พี่ยุ้ยอยากได้เหรอโอ้ยยุ้ยอยากได้
อยากได้ เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเอามาให้พี่ยุ้ยด้วยหน่อยครั้งหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนพี่โนถึงสิบห้าผืน
จ้าเอาผืนใหญ่ๆแบบนี้แหละ
ทำของมันไม่ค่อยมีวะมันเป็น
ใช่ไหมเดี๋ยวเอาไปนับ เดี๋ยวเอามา
คีโปออกแล้วนั่น
อาจจะพอนะ
โอ้ยอันนี้เสื้อหนูเปิด
คือออกกำลังกายดูอยู่หมูเจ้าจุ๋ม
เราเสียเอาเหมือดเราเสียเอาเหมือด
อัน ถ้าถ้าถ้าบ่พอเดี๋ยวจะลดให้
คืออ้วนออกอ้วนออก
จ้า
พี่โนเอาสิบห้าผืนเนาะนับดูนี้เรานับดู
เอานับดูเอามานับให้พี่โน
ภาพให้พี่โนดู
เอานับสิ
บ่เรียกเล่นบ่ค่ะ มีแต่สวยๆค่ะมี
สามารถมันสวยอยู่แล้ว ของ
มันสวยอยู่
แต่สวย
ไม่อันนี้ของยายวาน
แล้ว
มันถูกแล้วนะ
ของยายวาดี
ๆอืม
มันถูกแล้วนะเนี่ย
อันนี้
คนนั้นคนนั้นขโมย
ถูกขนาดนี้
คนนั้นขโมยไปกี่ผืน
ไปคนนั้นขโมย
ใครป้าพรใช่ไหม
คุณ เออ
มาเลยนะป้าพร
<laughs> นั่นนั่นนั่น
ไม่จับ
ป้าพรขโมยของเขาไปทำไม
นั่นขโมยเอา
ค่อยเอาทีหลังอันนี้เขาสั่ง
ไม่ใช่หมายถึงว่าอาจุ๋มอ่ะจริงๆพี่จะโทรหาอาจุ๋มด้วย
แกเอา แกแกมาละแกมาเอาแกมาเอา
มันมั่วมั่วเอามาให้เขาก่อนเขาสั่งก่อน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไม่นั่นแหละเดี๋ยวจะเอาเพิ่ม
แล้วอะไรอะไรไปเอามากับพี่
เอาเอา บอบอ
เอาจุ่มนับนับให้พี่
นั่นเลย ไม่กล้าน่ะห้ามมาเรื่องของเขาอีกโดพอพอพอเลย
เอานับนับ พี่พี่
รอบหลังมันจะไม่แต่
ไม่เขา
พี่โนเดี๋ยวจะ
เขาสั่ง
เขียนให้เขียนว่าเอ่อสามเอ่อหก
สวยจังวะ
ไม่เป็นไร
สิบห้านั้นไหมหรือว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันขนาดไม่เท่ากันนะ
ไม่อันนี้นี่ของใครอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อัน
สีเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่
เอาของสูงผ่านนะ
เขาจะแยก
จะเรียกให้เอง
อ๋อมันเป็นผ้าผ้า
อ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะ
ผ้า
ไม่เป็นไร
เขียนตรงนั้นใช่ไหม
ผ้า พันคอเอาก็ได้นะคะ
อันนี้ทำไมเจ้าไม่เอาเนี่ยพวก
อันนี้หนึ่ง
อันนี้ก็สวย
ผู้ชาย
ได
อันนี้มั้นไม่
เดี๋ยวเอาเป็น
เอาใช่ไหมเอาก็เอาได้นี่
นี่เนี่ย หาหาเรื่องเสใส่เนี่ยเอาของเขาไปอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เอาของเขาไป
ก็
จะพับ
อ่ะ
ผู้ชายพี่เอากับพี่
ของขายช่วยจุ๋
ขอ
เสริมพี่ให้
มนะคะ
เก้าอี้นั่งหน่อย
ยังได้เลย
เพราะว่ามันสวย อันนี้นะมันสวย
เอานั่งเลยพี่นุ
ไม่ไม่ใช่ว่าพี่จะไม่เอานะเจ้าจะเผลอบอกว่าไม่เอานะพี่เอาเลยเด้
ไม่ใช่ไม่เอาไม่
ไม่ใช่แบบพี่จะมี
ได้